เบิ่งที่หัวตะพานกันแน่ค่ะ เพิ่นก็มีการเปิดศูนย์เรื่องของผู้สูงอายุคือกันค่ะ เพิ่นมีการเปิดศูนย์ดูแลกลางวันนะคะสำหรับผู้สูงอายุต้นแบบ เตรียมพร้อมรับมือการเข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะ โดยที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ นายภัทรนันท์บุญมานัทนายอำเภอหัวตะพาน เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ดูแลกลางวันสำหรับผู้สูงอายุตำบลคำพระ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการพัฒนาเมืองต้นแบบสุขภาพ ที่เป็นมิตรกับผู้สูงวัย กิจกรรมที่สอง เตรียมความพร้อมรับมือ การเข้าสู่สังคมสูงวัย ด้วยกลไกศูนย์ดูแลกลางวันสำหรับผู้สูงอายุจังหวัดอำนาจเจริญ โดยความร่วมมือของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ เทศบาลเมืองอำนาจเจริญ และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันบูรณาการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวขึ้น ในขณะที่อาจารย์ดอกเตอร์ไพรินทร์ยอดสุบรรณ อาจารย์ประจำโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะหัวหน้าโครงการ เพิ่นบอกว่าโดยกระบวนการดำเนินงานของโครงการก็ได้มีการจัดตั้งคณะเฮ็ดงานแบบบูรณาการ ซึ่งมีการรวบรวมบุคลากรจากทุกภาคส่วน ทั้งในระดับจังหวัดและก็ตำบล ซึ่งก็มีทั้งครูอาสาประจำศูนย์ดูแลกลางวัน บุคลากรที่สมัครเข้าร่วม สอนอยู่ในศูนย์ดูแลกลางวัน นอกจากนี้ยังมีแกนนำจิตอาสาในพื้นที่ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนงานจิตอาสา ซึ่งศูนย์ดูแลกลางวันสำหรับผู้สูงอายุตำบลคำพระ เริ่มเปิดให้บริการด้านการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทุกวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ไปจนฮอดบ่ายสามครึ่งนี่ก็เป็นศูนย์การดูแลกลางวันก็คือยามกลางเว้นนั่นล่ะนะคะก็สิมีการมาดูแลกันในช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ
ครับ